ก็เรามาปิดท้ายเบรกนี้นะฮะกับความปังของเพจหนุ่มช่องสามเราอย่างน้อง
ครับ
ริว วชิรวิชญ์ครับคุณรู้ไหมครับว่าปีนี้เขามีผลงานละครถึงสามเรื่องมาฝากแฟนๆเลยนะครับ
โอ้ และผู้จัดก็ไม่ธรรมดาด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ <laughs> บอกเลยนะฮะว่าปีนี้แฮปปี้แน่นอนเพราะว่าริวบอกว่าแฮปปี้สุดๆครับเพราะได้ทำงานละครอย่างต่อเนื่องนะฮะและตอนนี้ก็กำลังจะได้เปิดกล้องละครซึ่งเปิดไปแล้วฮะกับละครที่บอกเลยว่าต้องปังและดังมากๆแน่นอนกับเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวเพราะเป็นละครที่คุณตู่ปิยวดีภรรยาผมเป็นผู้จัดนั่นเองครับและเรื่องนี้ผมเล่นด้วยนะรอติดตามกันได้ครับส่วนอีกเรื่องก็คืออุบัติรักเกาะสวรรค์ครับเรื่องนี้ริวบอกว่าจะปิดกล้องแล้วครับและเตรียมตัวลงจอให้ได้ชมกันไม่นานเกินรอและเป็นเรื่องที่สองนะครับที่ริวได้กลับมาร่วมงานกับค่ายอลองจูเนียร์ครับและเรื่องสุดท้ายที่กำลังออกอากาศเลยนะฮะและโกยเรตติ้งและกระแสชื่นชมเยอะแยะมากมายในตอนนี้กับละครเรื่องมาตาลดาครับ
ครับ อ๋อ <laughs> ครับ
ซึ่งคืนนี้จะจะนำเสนอเป็น อี พี ที่สี่แล้วไปฟังเสียงของริวกันหน่อยครับ
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับผม เรื่องราววันนี้จะเป็นพล็อตใหม่เลยครับ ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อปัญหารุ่นพ่อแม่ส่งมาถึงรุ่นลูกก็คือเรื่องของ ของธุรกิจ หรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆฮะทำให้รุ่นลูกพอริวเจอกับพี่มีนเนี่ยในเรื่องคือจะเป็นคู่ปรับกัน ในเรื่องจะเล่าว่าเป็นแบบคนละแม่กันนะทำให้เรามีเรื่องในการแย่งชิงตำแหน่ง หรือว่าทะเลาะกันนะรู้สึกว่าบทเนี้ย ไกลตัวไปอีก แล้วก็ฉีกไปอีกริวริวว่าตอนอ่านบทรู้สึกว่าเราเข้ากันทุกคนเลยฮะแต่ว่าเรื่อง character ต้องต้องจูนเพราะว่า character ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหมือนกัน แล้วก็ เอ่อ มันมีหลาย ๆ อย่างฮะต้องมามานั่งหาความพอดีว่าจะเอาเลเวลไหนของของตัวละครนี้ครับอุบัติรักเกาะสวรรค์ฮะก็ กับค่ายอาหลองเรื่องที่สองเหมือนกันฮะก็โปรเจกต์นี้ก็ค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงครับทีมงานนักแสดงทุกคนเพราะว่าเราต้องไปต้องไปทะเลบทค่อนข้างให้สนุกแล้วก็แตกต่างจากเดิม เพราะว่ามีเรื่องของ ซี จี เข้ามาด้วย จริงๆริวก็ขอเขาปิ้งไก่ครับ แต่ว่าเรื่องนี้อยู่ทะเลก็ได้ปิ้งปลาครับผม
ตามผลงานของน้องได้นะฮะริวบอกเลยว่าเป็นพระเอกที่ตั้งใจมากๆน้องเป็นเด็กที่ตั้งใจมากๆครับ
ครับครับ อืม
ติดตามชมกันได้กับทุกผลงานของริวนะฮะโดยเฉพาะมาตาลดาคืนนี้นะครับคุณหมอปุริมนะฮะใช้มาตาลดาปรับการใช้ชีวิตด้วยการไปกินข้าวเย็นที่บ้านด้วยเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับ
อ๋อ
โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าไม่เคยทำแบบนี้กับใครมาก่อนส่วนริวนะฮะที่รับบทเป็นไตรฉัตรนะครับจะเข้าไปวนเวียนอยู่ในชีวิตของอรุณรัศมี
ครับ อืม
คู่หมายของลูกพระเอกมากขึ้นนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวภารกิจพิชิตหัวใจอากงอาม่าที่มาตาลดาจะต้องทำให้สำเร็จนะครับติดตามกันได้กับละครมาตาลดานะฮะเวลาสองทุ่มครึ่งคืนนี้และคืนพรุ่งนี้ทางช่องสามกดสามสิบสามดูทางมือถือกดสาม plus ครับ
โอ้ลุ้นให้กำลังใจมาตาลดาด้วยนะครับกำลังแบบหวานๆเลยเนอะกำลังซีนเปิดใจนะครับ
ครับ เนาะเนาะ